ฝันเห็นมะพร้าวให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝัน เลขเด็ดนำโชค ฝันว่าเห็นมะพร้าว ฝันว่าเห็นมะพร้าวน้ำหอม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันเห็นมะพร้าว ทำนายฝันว่าให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าหากเดินทางก็จะราบรื่นและปลอดภัย คุณจะได้รับลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ ดูดวงด้านความรัก คนมีคู่ระวังปัญหาของมือที่สามเข้ามา อย่าเผลอเล่นหูเล่นตากับใครเขาล่ะ ช่วงนี้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย ความเข้าใจกันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนมีคู่ ดูดวงด้านการงานการเงิน ระวังข้าวของเสียหาย อุปกรณ์เกี่ยวกับการทำมาหากิน อาจจะชำรุดจนต้องซื้อใหม่ คนทำธุรกิจส่วนตัวจะมีเงินก้อนโตเข้ามา และอาจจะมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณ การงานอาจมีเรื่องติดขัดกับเพื่อนร่วมงานบ้าง เลขนำโชค สาม ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ สาม เก้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด ฝันเห็นมะพร้าวน้ำหอม ทำนายฝันว่า ความใจกล้าบ้าบิ่นของคุณอาจทำให้คุณพลาดพลั้ง คนแปลกหน้านำสิ่งของมาให้ อาจจะมีเจตนาอื่นแอบแฝง ดูดวงด้านความรัก คนโสดมีคนเข้ามาทำความรู้จักขอเป็นเพื่อน ทำให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ คนมีคู่ให้ระวังคนรักของคุณแอบไปหวานเสน่ห์กับคนอื่น จนทำให้มีปัญหากันได้ ดูดวงด้านการงานการเงิน การงานอาจจะตกกระไดพลอยโจร ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ หากทำสัญญากู้หนี้ยืมสินระหว่างเพื่อน ระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือถูกฉ้อโกงได้ ด้านการเงินช่วงนี้ควรประหยัดหน่อย หากใช้จ่ายเกินตัวอาจจะทำให้เป็นหนี้เป็นสินได้ เลขนำโชค ห้า แปด สาม ห้า ห้า เจ็ด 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 แปด ห้า สอง เจ็ด สาม แปด แปด เพื่อนๆเคยฝันเห็นมะพร้าวหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นมะพร้าวแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ